ไม่หวานกว่านี้แล้ว
ว่าแบบเมื่อไหร่จะแต่งสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้จะตอบยังไงอะมันก็ยังอาจจะแบบไม่ถึง timing นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะออมก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบคาดคั้นใคร ไม่ชอบบอกว่าต้องวางแผนกะเกณฑ์อะไรเยอะ คือถ้ามันจะ เป็นก็เขาชวนแล้วเขามาคิดอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะเรียบง่ายเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปกินอาหารอร่อยก็ happy ดีค่ะ
มีพาไปทานข้าวอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ค่ะ ก็ไปทานข้าวกัน
เป็นร้านที่พี่แอมเลือกหรือเป็นร้านที่ออมเลือกคะ
เป็นร้านที่ออมเลือกค่ะ คือจริง ๆ แล้วอ่ะออมแทบจะเลือกทุกปีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นแบบยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราได้เห็นที่เขาโพสต์ไหมคะ
อะไรนะคะ
ได้เห็นที่เขาโพสต์ลงไอจีไหมออม
ได้เอาขอรูปเราเอง ใช่ค่ะ
แต่เป็นรูปจากเครื่องเรา
ใช่เขาขอรูปเรา เพราะว่าปกติอ่ะเขาก็แบบไม่ได้แบบถ่ายรูปเก่ง เราก็จะถ่ายผู้หญิงเนาะแบบถ่าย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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ขอรูปไปลง
ปีนี้มีอะไรพิเศษกว่าทุกปีไหมคะ
ปีนี้หรอ เออ จริง ๆ ก็จำที่ผ่านมาไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> ว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง มันเหมือนมันก็อยู่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แต่ว่าถ้าพิเศษก็คือรู้สึกว่าปีนี้ อาหารถูกใจเขามาก เพราะปกติบางที่เขาอาจจะนานไปอะไรเขาไม่ชอบกินนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของขวัญล่ะของขวัญ
ของขวัญเหรอ เออ ยังไม่ได้ให้เลยอ่ะ
เขายังไม่ได้ให้เราเลยยัง
แล้วเราก็ยังไม่ได้ให้เขาด้วยค่ะ คือแบบว่าต่างคนต่างยุ่งมากปีนี้ แล้วก็แบบคงแบบแปะๆไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะปีนี้รู้สึกว่าเขาหวานขึ้นกว่าทุกปีไหมคะ
ปีนี้เหรอคะ ก็เขาก็เป็นอย่างนี้มาทุกปีอะค่ะ พี่แอมประมาณเนี้ยค่ะเลเวลประมาณเนี้ยค่ะ
ไม่หวานกว่านี้แล้ว
ไม่หวานกว่านี้แล้ว
จริงๆเราเคยคิดอยากจะเซอร์ไพรส์เขาบ้างไหมอะ
อ๋อหมอ <laughs> ก็ จริงๆออมก็เซอร์ไพรส์คนไม่เก่งนะคะ แล้วก็รู้ว่าพี่แอมก็น่าจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ชอบการเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้มาก
แต่หลายคนก็ยังลุ้นอยู่ค่ะว่าแบบเมื่อไหร่จะแต่งสักทีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยถามทุกครั้งเลย ก็ไม่รู้จะตอบยังไงอะมันก็ยังอาจจะแบบไม่ถึง timing นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เร็วๆนี้พอจะมีลุ้นบ้างไหมคะ
ยังค่ะ
ยังเลยเหรออีกนานเลยเหรอ
ค่ะ ยัง ยังไม่พร้อมค่ะ
ไม่แต่ตอนเราไปเห็นรูปแอร์แล้วเรามีความรู้สึกว่า ฉันจะต้องเห็นภาพเราในวันนั้นมะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราแบบมีลูกหมาอยู่แล้ว
อะไรนะ
มีลูกหมาอยู่แล้ว รู้สึกว่าตอนนี้ไม่ยัง happy กับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะค่ะ
แล้วที่จริงเราอยากมีไหม
โอ้ยยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ
แล้วถามแอร์ไหมด้วยความที่เราไปเยี่ยมลูกเขาเราเห็นรู้สึกว่าเอ้ย ถ้ามีลูกแล้วจะเป็นยังไงหรือชีวิตจะเปลี่ยนไปเหมือนแอร์มาเราเคยเห็นภาพนั้นป่ะ
เออแต่พี่แอบอกว่าเหนื่อยนะพี่แอบอกว่าตั้งแต่ทำงานทำธุรกิจมาทุกอย่างอ่ะ เลี้ยงลูกเหนื่อยสุด
ทำไมอ่ะอ๋อนี่คือเราไปไอ้นี่ research มาเหรอไป
<laughs> คุยกัน <laughs> คุยกันเขาก็บอกว่าเหนื่อยเหนื่อยกว่าทำธุรกิจ5-6อย่างรวมกันออม
research มาแล้ว อ๋อ
ใช่
แล้วพอออมได้ยินอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้างในใจ
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะเพราะว่าออมแบบยังไม่ได้มี plan ขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าปีเนี้ย จริงๆเนี่ยก็เพิ่งเปิดธุรกิจไปอะค่ะเป็นเครื่องสำอางแล้วก็โอ้โหทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอน แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ยากนะก็เลยยังให้เวลากับเขาอยู่อะค่ะ
แล้วปีหน้าก็คือยังลุยงานยาวๆหรือว่าปีหน้าพอมีลุ้นมีหวัง
อุ้ยไม่ได้คิดขนาดเลยอะ
หรือว่าเราเตรียมชุดไว้ทุกวัน สีขาวสีขาวๆหน้าต้องสวยๆมีคิ้ว
สวยทุกวันสวยทุกวัน
อ่า
เรียกว่าพร้อมรับเทศกาลความสัมพันธ์
<laughs> ไม่ขนาดนั้นแหมเราก็ต้องอย่าปิดโอกาสเขานิดนึง
เออจริงๆออมมาคุยกับเขาไหมเวลาคนมีคนมาถามเรื่องแต่งงานอ่ะได้มีถามพี่แอมบ้างป่ะ
ก็มีนะบอกว่าแบบ ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าออมก็บอกนะว่าออมอะก็ตอบว่าเราก็ คือออมอะมีความคิดนึงออมไม่รู้ว่ามันแปลกหรือเปล่าออมก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบคาดคั้นใครหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ บอกว่าต้องวางแผนกะเกณฑ์อะไรเยอะคือถ้ามันจะเป็นก็เขาชวนแล้วก็มาคิดอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เพราะว่ารอวันนั้นแล้วกันนะ
ปล่อยไปตามธรรมชาติ